แมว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  เหมียว เหมียวขึ้นรถได้ไงลูกแมวค่ะแมว ไม่รู้เหมือนกันทำไงดีอ่ะ มาเนี่ยลูกมา
จอดไว้แล้วขึ้นหลังคานึกว่าโดดลงแล้ว ยังอยู่ครับ
อ๋อยังอยู่เดี๋ยวเอาไงดีอ่ะ เอาลูกมาแล้วจะไปเอาไปไว้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปถาม
พี่เขาขอฝนเหรอ
<laughs> เอาแมวขึ้นหลังคา
เออนึกว่าแห่นางแมวไง
แห่นางแมว
เออ
โอ้โหหรือแม่ย่านาง
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเป็นตัวอย่างนี้เลย
เออ
เขาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
เออ
ที่รู้คือคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เออเออเออ
โอ้โห
นี่เนี่ยเจอนั่งตากลมอยู่ตากลมให้ตากลมเล่นนะนะคุณผู้ชมฮะแล้วคนขับ
ฮะ ครับ
เอส ยู วี บอกตอนจะออกรถอ่ะคือเห็นแมวอยู่บนหลังคาอ้าวพี่เห็นแล้วพี่ออกรถมาทำไม
เออ
ก็คิดว่ามันน่าจะกระโดดลงละมั้ง
แน่แน่ถามคนเลี้ยงแมวเนี่ย
เออเออเออ
อะไร
เออก็อย่างเงี้ยแหละ
คิดอย่างนี้เหมือนกัน
คิด